สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่9เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2567 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางมื้อนี้ของหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะการค่ะหลวงพี่
เจริญพรแอดมิน
ค่ะ
อืม
พี่บอกภาคกลางก็ได้นะคะที่ FC เพิ่นบ่เข้าใจ
โอ้ก็กลางแน่อีสานแน่นำนั่นล่ะเนาะ
โอ้ได้ค่ะ
เออ เจริญพร FC ทุกคน เป็นจังไดแน่ มีผู้โชคดีนำ เซียนต่างๆบ่งวดบ่หันของหลวงพี่มันละหลุด ดอกหลุดเพราะว่าบ่เอาสูตรเก่ามาเดิน
ค่ะ
ไปเอาตัวสูตรใหม่มาแทนมันหลายสูตรหลายมันก็เลย หลุดซั่นดอกงวดนี้ก็เลยเอา
จ้ะ
สูตรเก่าที่มันเคยเดินอยู่นั่นมา เป็นสูตร2ตัว4คู่นั่นล่ะที่พากันจำได้อยู่ดอก
โอ้โอ้ส่วนนั้นมันก็คักอยู่ดิลูกพี่
นั่นล่ะมันมาหลุดงวดประจำวันที่16สิงหาหลวงพี่ก็เลยบ่กล้าเอามา1กันยา
โอ้คือมันเดินมาตลอดมันหลุด16เท่านั้นลุงพี่เลยบ่เอา
บัดวันที่1 แม่นก็บ่
อ๋อ
ก็เบิ่งก่อนว่ามันสิเข้าหรือมันสิหลุด1กันยาบ่กล้าเอามานำเสนอต่อก็เลยเบิ่งก่อน
ค่ะ
เอาสูตรใหม่มาแทนแล้วบัดนี้ มันเข้าตัวสูตรใหม่ที่เอามาแทนมันก็หลุดแต่ว่าสูตรเก่ามันเข้า
อืม ค่ะ
บ่ได้เอามา
ค่ะ
พอมางวดนี้หลวงพี่ก็เลยเอาสูตรเก่านี่ล่ะมาแทนต่อไปสิมีแค่สูตรเดียว
โอ้ จำได้แล้วบัดนี้สูตรเก่าที่มันเข้าๆดีๆนั่นตัวนั้นน่ะ 4โตนั่นน่ะ
แม่นที่มีแม่น2ตัว4คู่
ค่ะ นะโอ้โอ้จำได้แล้ว
บนบวกล่างนั่น
ค่ะ
เอางวด1กันยานี่ครับ
16กันยาแม่นบ่คะ
ตัวนั้นเห็นบ่เขาก็ตื่นนอนเป็นปวดหัวเว้ย
<laughs> โอ้หลวงพี่บ่สำบายเนาะค่ะ
นิดๆ
ค่ะ
16กันยาเด่น เด็กวิ่งเลขเด่นเด่น0กับ1
เด่น0กับ1ค่ะ
บัดนี้ เลขติดเด้บัดนี้เลขติด
ค่ะ
เลขติดนี่หมายความว่า1ใน3ตัวต้องมีมาให้เห็น บ่บนกับล่างนะ
ทั้ง อ๋อทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ต้องมาให้เห็นแม่น
ค่ะได้ค่ะ
เป็นเลขติด เลข0
ค่ะ
เลข 1
จ้า
เลข 5
ค่ะ
นี่คือเลขติด เลขติดบนล่างต้องมีมาให้เห็น
ค่ะ
ทีนี้ ดับบนเม็ดเดียว
ดับบนค่ะ
หน่วย 10หน่วย 10เด้อ
หน่วย10ค่ะ
ร้อยไม่เกี่ยวดับ 2
อ๋อค่ะ
ทีนี้ ดับล่างเม็ดเดียว
ดับล่าง หน่วย10เนาะค่ะ โอ้แม่นอยู่เนาะหน่วย 10โอ้ก็
หน่วย 10
บ่วงค่ะ
ดับ 3
ค่ะ
งวดพองวดที่ผ่านมานี่ก็ดับ 0มันก็อยู่
ค่ะ
วันนี้ดับ 3จะอยู่ไม่อยู่ล่างนี่นะ
จ้ะ
ทีนี้จับคู่เด้อ
จ้า
จับคู่เลข 3 ตัว เลข 3 ตัวก็ 4 5 1
451ค่ะ
5 1 4เอ้ไม่ใช่
ค่ะ
4 1 4
414ค่ะ
แล้วก็ 7 1 4
714ค่ะ
0 1 1 0 5 1 0 5
105ค่ะ
สามตัวสามตัว
ค่ะ
สามตัวมันจะมีสี่หางใช่ไหม
แม่นค่ะ
ทีนี้สองตัวเด้อ
ค่ะ
สี่คู่เด้อ
ค่ะ
14 14
14ค่ะ
15
15ค่ะ
04
04ค่ะ
05
05ค่ะ
สองตัวสี่คู่นี่จำได้ไหมคุ้น
จำได้ค่ะน้องพี่
นี่พูดมาแล้วก็เจ็บใจเมื่อกี้มัน สูตรมันเดินแต่คนไม่เอาสูตรเก่ามานะสูตรเก่ามันเข้า06กันนะ
จ้า
งวดนี้เนี่ยเอามาตัดสินใจเอามา ทีนี้ฟันเน้น
ค่ะ
เลขเด่นเลขวิ่งเน้นไปที่ 1
เลขเด่นเลขวิ่งเน้นที่1ค่ะ
หมายถึงความมั่นใจเด้อ
จ้า
ถ้าจะวิ่งก็วิ่ง 1ไปเลย
ค่ะ
ถึงความมั่นใจ ทีนี้ก็เลข3ตัว
ค่ะ
4 5 1 4 1 5นั่นน่ะหางเนี่ย
451 415ค่ะพี่
แล้วก็เลข2ตัวก็ ขอสองคู่กันแล้วกัน14 15
1415ค่ะ
มันเป็นทั้งบนล่างเด้อ
จ้า
ทีนี้เลขไม่มาด้วยกันมีคนถามถึงไหม
ถามอยู่นะคะ
เลขไม่มาด้วยกันเอาอยู่มา5 ปีเราพูดบ่อยจน เป็นไข้หวัดแล้วเนี่ยเลขไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
งวดเมื่อกี้ก็ไม่มา04หลวงพี่ตั้งฉายาให้มันนั่น ตั้งฉายาบอกว่าเป็นเลขดับสยองเซียน
ค่ะ
9339
9339ค่ะ
อย่าคิดที่จะซื้อลงหรือว่าลงทุนเด็ดขาด9339สยองเซียน
อืม จะซื้อกับเป็นตาย่านแล้วเนาะค่ะ
แอดมิ นมีเซียนท่านไหนให้มาบ้างหรือยัง9339
มีแล้วนะคะหลวงพี่
มีเหรอมีเป็นตัวเก่งไหมเป็นตัวฟันชูดเป็นตัวฟันธงไหมอ่ะ93
9339ก็ ฟันวงกลมอยู่ค่ะ
อ๋อโอ้ยอ่ะก็สูตรใครก็สูตรใครแล้วเนาะ
แม่นค่ะหลวงพี่
แต่ของเราพี่ยังไม่หลุดสักครั้งนะไอ้เลขไม่มาด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
หมายถึงเอาอยู่นะไม่ใช่ว่าถูกนะเอาอยู่นะ
ค่ะ
9339ไม่มาด้วยกัน 1,000,000% ทั้งบนล่างนะนี่
ค่ะ จ้าหลวงพี่
ทั้งบนล่างนะ
จ้า
ก็ได้ นำเสนอหมด ทุกอย่างไม่มีอะไรปิดบังละ ขอให้ FC ทุกคนก็จง นำไปพิจารณาดู ท้ายสุดก็ขอให้โชคดีโดยต้นหน้ากัน หากใครอยากจะ สงสัยตรงไหนอยากจะสอบถามตรงไหน เพื่อเพิ่มพูนความรู้หรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับหลวงพี่ได้ก็ แอดมินช่วย ขึ้นเบอร์โทรให้หลวงพี่ด้วยเด้อ
ค่ะ เอาหลวงพี่บอกมาเลยค่ะเบอร์ยังนะคะหลวงพี่คะ
062
ค่ะ
296
ค่ะ
7859
ค่ะ
มันเป็นเบอร์ ID Line ด้วยถนนเส้นนี้ฟรีนะเดินฟรี
จ้ะ ค่ะ
<laughs> ฟรีทุกช่องทาง
ค่ะ
ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อเจริญพร
ขอบคุณค่ะหลวงพี่ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะพ่อแม่พี่น้องคะงวดนี้นะคะแนวทางของหลวงพี่ค่ะเด่น0กับ1นะคะพี่น้องคะเด่น0กับ1นะคะหลวงพี่เราเน้น1นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเลขติดบนล่างมี0 1 5นะคะพี่น้องคะติดบนล่างมี0 1 5นะคะแล้วก็ดับหลักหน่วยหลัก10บนค่ะดับ2นะคะดับล่างนะคะ ดับล่างหน่วย 10 นะคะ ดับ 3 นะคะสำหรับล่างค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็ตัวเลขที่บ่มานำกันนะคะ ไม่มาด้วยกันไม่จับคู่มาด้วยกันนะคะ ก็คือ 9339เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อทั้งบนทั้งล่างนะคะ 9339 ไม่มาด้วยกันนะคะธรรมากสิมาได้ตัวเดียวนะคะ พี่น้องคะแต่ว่าจับคู่กันมามาบ่ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาฟังนี่เป็นแนวทางที่เฮาสินำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ พี่น้องคะกสิมี451ค่ะ414 714 105นะคะ3ตัวหลวงพี่แล้ววงกลมอยู่ที่451ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะบัดนี้2ตัวสุดนี้บนบวกล่างค่ะมี14 15 04 05นะคะหลวงพี่วงกลมอยู่ที่14กับ15เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้จากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของหลวงพี่นะคะ อย่าลืมนะคะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะผู้ละใบสองใบหาเทียมมีโชคไปนำกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางมื้อนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ